พุทธศาสนิกชนจำนวนมากแห่ทอดกฐินสามัคคี ณ วัดปราสาททรงธรรม ตำบลทานเกษม อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี งานนี้นักแสดงสาวยุ้ยจีรนันท์มโนแจ่ม พร้อมด้วยคุณทันธนาธรนะคะร่วมบุญกฐินจำนวนสองหมื่นบาท
มี ของคุณสำราญแสนสุขคุณศรีจันทอง นะแล้วก็มีเจ้าภาพโรงพานเจ
เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ณ วัดปราสาททรงธรรม ตำบลทานเกษม อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี
ทาน
คณะศิษย์พระใบดีกานพเดชจันทโกเจ้าอาวาสวัดปราสาททรงธรรมนะคะ
วันนี้แหละครับ ถ้าใครไม่ร่วมทำบุญไหนจะน่าเสียดายเดี๋ยวเขาไปลงข่าวแล้วไม่เห็นตัวเองแหม
ได้ร่วมกันจัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
รู้อย่างนี้กูไปร่วมก็ดีได้จากข้าวลงพระประธาน
งานนี้นอกจากพุทธศาสนิกชนจากหลายจังหวัดที่เดินทางมาร่วมงาน
นะ ตอนนี้นักข่าวกำลังจะทำข่าวแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาจะตั้งริ้วขบวนแล้ว
นับพันคนแล้วนะคะประชาชนในพื้นที่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีคุณปิยดาวงศ์ประยูร
นะเขาจะตั้งริ้วขบวนแล้วจากเวลาใกล้จะมาถึงแล้ว นะครับที่ถูกต้อง
คุณวันเพ็ญนันทปัญญาสมาชิกสภาเทศบาลเมืองพระพุทธบาท
ลากใบสีลงไป
รวมถึงประชาชนในพื้นที่อำเภอพระพุทธบาท ร่วมงานกันคับคั่งทีเดียวค่ะ สำหรับงานกฐินที่จัดขึ้นในปีนี้นะคะ ก็มีพุทธศาสนิกชนเดินทางมาร่วมงานมากกว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะ การจัดงานกฐินสามัคคี จัดขึ้นเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาปฏิบัติธรรม ศาลาอเนกประสงค์และกำแพงวัด วัดปราสาททรงธรรม ตำบลทานเกษม อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี โดยมีคณะเจ้าภาพใหญ่ถึง สาม ชุดด้วยกันนะคะ คุณจีรนันท์เลิศไพบูลย์สิริคุณวิจิตรเลิศไพบูลย์สิรินะคะ พันตรีอัธวุฒิตันกุลรัตน์ คุณธนพัฒน์ตันกุลรัตน์ค่ะ คุณณัฐวุฒิ คุณพรัฐพร ผู้บริหารและพนักงานร้านไทยถาวรการเกษตร คุณอภิพันธ์ คุณเจษดา เจริญอนุสรณ์ คุณแม่ทินี คุณพิชิตจงสลิดหวังนะคะ บริหารจากธนาคารไทยพาณิชย์ สำนักงานใหญ่นำโดยคุณลลิตพัฒน์ ธารณวิกรัยนะคะ คุณธนิศักดิ์ สินทุธนิศักดิ์ค่ะ โดยภายในงานนะคะยังมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันเปิดโรงทานนำอาหารคาวหวาน พร้อมน้ำดื่มมาเลี้ยงให้กับประชาชนที่มาร่วมงานกฐินในครั้งนี้กว่า สามสิบ ร้านด้วยกันนะคะ นอกจากเอ่อเจ้าภาพที่จองโรงทานแล้วนะคะ ก็ยังมีประชาชนที่ทราบข่าวเดินทางมาร่วมงานอีกเป็นจำนวนมากค่ะ และในวันนี้นะคะก็ได้มีการตั้งขบวนกฐินสามัคคีของวัดปราสาททรงธรรมนะคะ โดยประชาชนที่มาร่วมงานบุญก็จะตั้งขบวนตั้งแต่บริเวณพื้นที่ด้านล่างนั่นก็คือศาลาปฏิบัติธรรมเดิมนะคะ ของวัดปราสาททรงธรรมเดินขึ้นมายังเขาด้านบนนะคะ ระยะทางก็น่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย เมตรนะคะ ซึ่งเป็นเขาสูงชันทางลาดทีเดียวนะคะ แต่ละคนก็พยายามที่จะเดินทางจนถึง ยอดเขาวัดปราสาททรงธรรมนะคะ เพื่อนำขบวนกฐินที่จัดตั้งขบวนแห่อย่างสวยงามเนี่ยนะคะ เวียนรอบพระอุโบสถ สามรอบ ซึ่งบนเขานั้นนะคะก็มีคณะเจ้าภาพ
ทำไมเสียง เสียงอ่อยจัง
จากธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะคะซึ่งเป็นผู้บริหารธนาคารไทยพาณิชย์ก็รออยู่ด้านบนแล้วนะคะ
ทำไมเสียงอ่อยจัง
เพื่อที่จะรับช่วงต่อสำหรับขบวนแห่กฐินเพื่อเวียนรอบพระอุโบสถ
มีเสียงไหมคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่พระอุโบสถในเวลา
อ่า
สิบนาฬิกาเก้านาทีถวายผ้าพระกฐินในพระอุโบสถ และถวายเครื่องไทยทานแด่พระภิกษุสงฆ์ค่ะ
ขอเสียงกันหน่อยค่ะ
สำหรับวัดปราสาททรงธรรมนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดเก่าแก่ในพื้นที่ของตำบลธารเกษม อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีซึ่งมีเขื่อนดินแห่งแรกในประเทศไทยนะคะ
ค่ะโอ้เก่งมาก เก่งค่ะ
น้ำจากเขื่อนดินแห่งแรกในประเทศไทยนั้นนำไปสร้างพระมณฑปครอบรอยพระพุทธบาทปัจจุบันนี้นะคะ
ข้างหลังมีเสียงไหมคะ
โดยเขื่อนดินแห่งนี้ก็ได้รับการจดทะเบียนจากกรมศิลปากรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนวัดปราสาททรงธรรมแห่งนี้นะคะ ปัจจุบันมีพระใบฎีกานพเดชจันทโกเป็นเจ้าอาวาสค่ะ ว่าด้วยเรื่องของการทอดกฐินหรือกฐินสามัคคีนะคะ หลังจากที่ออกพรรษาแล้วก็จะเข้าสู่ช่วงการทอดกฐิน ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง จึงถือว่าเป็นบุญเฉพาะกาลไม่เหมือนการทอดผ้าป่า การทอดกฐินถือเป็นสังฆทานชนิดหนึ่ง การทอดกฐินคือการนำผ้ากฐินไปวางไว้ต่อหน้าพระสงฆ์อย่างต่ำห้ารูป แล้วให้พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งที่ได้รับมอบหมายจากคณะสงฆ์ทั้งนั้น เป็นเอกฉันท์ให้เป็นผู้รับกฐิน ถือว่าเป็นการสร้างบุญใหญ่ที่สมควรทำเป็นอย่างยิ่ง หากเกิดเป็นคนในชาตินี้ หากอยากมีวาสนาดี เงินทองคล่องมือ ไม่มีวันตกต่ำ ก็ขอให้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการทอดกฐิน ผ้าป่าติดต่อกันอย่างน้อย สาม ปีติดกันการร่วมเป็นเจ้าภาพนั้นไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นถึงประธานหรือกรรมการที่สมัยนี้มีการกำหนดกันว่าจะต้องบริจาคเงินเท่าไหร่ แต่การร่วมเป็นเจ้าภาพนั้นหมายถึงเป็นกฐินสามัคคีที่ทุกคนร่วมเป็นเจ้าภาพได้ จะร่วมเป็นเจ้าภาพใส่ซอง หนึ่งบาทหรือพันบาทก็ถือว่าร่วมเป็นเจ้าภาพในบุญทั้งสิ้น ในชาดกซึ่งเป็นเรื่องเล่าถึงการบำเพ็ญบารมีของพระพุทธเจ้าในอดีตชาติทำให้เราเห็นภาพความสำคัญของบุญกฐินอย่างน่าอัศจรรย์ โดยกล่าวว่าอำนาจบุญกุศลที่ได้ถวายผ้ากฐินเป็นกุศลผลบุญที่ใหญ่หลวง ผู้ถวายจะปรารถนาความสำเร็จใดๆในภพชาติใหม่ก็จะให้สำเร็จได้ดังมโนรสความปรารถนา หรือถ้าจะปรารถนาพุทธภูมิก็ดี ปัจเจกภูมิก็ดี สาวกภูมิก็ดี สาวิกาภูมิก็ดี เมื่อมีวาสนาบารมีแก่กล้าแล้ว ก็จะได้สำเร็จดังมโนปณิธาน หรือความปรารถนาที่ตั้งไว้ ผู้มีส่วนร่วมในกฐินย่อมได้อานิสงส์ ผู้ชักชวนให้ทอดกฐินก็ได้อานิสงส์ กฐินมิได้มีอานิสงส์เฉพาะเจ้าของกฐินเท่านั้น
อย่าเพิ่งขึ้นมานะฮะ
แม้ผู้ชักชวนให้ผู้อื่นทอดกฐิน
เพราะว่าไม่มีที่วาง เครื่องอันทำเรียน
ถ้ารู้จักวิธีในการอธิษฐานบุญก็ย่อมได้รับอานิสงส์เหมือนกัน ซึ่งอานิสงส์ของการร่วมบุญทอดกฐินนั้นนะคะ ประกอบไปด้วย ทำให้เป็นผู้ที่มั่งคั่งมีทรัพย์สินมาก ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้โดยง่าย ทำให้เป็นผู้มีจิตใจแช่มชื่น บริสุทธิ์และผ่องใสอยู่เสมอ ทำให้เป็นผู้มีจิตใจตั้งมั่น เป็นสมาธิและเข้าถึงธรรมได้โดยง่าย ได้ชื่อว่าเป็นผู้สามารถใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดเป็นบุญกุศลติดตัวไปในภพเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่ ทำให้เป็นคนรูปงาม ผิวพรรณงาม เป็นที่รักของคนทั่วไป และทำให้เป็นผู้ที่มีชื่อเสียง เกียรติคุณ น่ายกย่องสรรเสริญ เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา น่าเคารพนับถือค่ะ
ธัมมังนัมสสามิ สโม สังฆังนะมามิ มายะพันเตวิสุวิสุเตวิสุวิสุรัตนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลาธิยาจามะ ตาติยัมปิ มายะพันเตวิสุวิสุรัตนาทาย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต ปฏิปฏิวาจา อิมินา ทุเสนะ อาหาตัง ผ้ากฐิน กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อรับแล้ว ขอจงความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
ก็วางวาง
ไปไปวาง
ใส่ทองวางเลยครับ วางใส่ทองก่อนหนึ่งสองสามโอเคครับ
ที่แล้วถวายของนะครับ เอาที่แล้วถวายของเรา ข้างนอกสาธุนะครับเอาต่อด้วยกฐินนะครับ เอาใส่ทองก่อนครับ หลวงพ่อตอนนี้ถวายตุ๊กตาถวายพระธรรมถวายทานถวายพระบูชาพระอาจารย์ ลำดับต่อไป ไปต่อไป เอาไปทอง นะครับก็เป็นนะเราถวายพร้อมกันทีเดียวเลยครับ สี่แสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่บาท ไปบวกลบคูณหารเอาเนอะ เลขสี่เจ็ดตัวเอาไปบวกลบคูณหารเอา
และหลังจากเสร็จพิธีถวายผ้าพระกฐินในพระอุโบสถพร้อมด้วยเครื่องไทยทานแด่พระภิกษุสงฆ์แล้วนะคะ ผู้แทนจากคณะเจ้าภาพทั้งสี่ฝ่ายค่ะ ร้านไทยถาวรการเกษตรนะคะ ได้กล่าวขอบคุณคณะ เจ้าภาพรวมถึงประชาชนนะคะ ที่ร่วมงานกฐินสามัคคีในปีนี้ พร้อมทั้งกล่าวว่าการจัดกฐินสามัคคีในปีนี้นะคะ เกิดจากความประทับใจที่ครอบครัวได้มาปฏิบัติธรรม ณ วัดปราสาททรงธรรม ตำบลทานเกษม อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี และขอรับเป็นเจ้าภาพทอดกฐินเป็นวัดแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และโมทนาบุญกับผู้ร่วมกฐินสามัคคีประจำปีนี้ ซึ่งยอดกฐินที่รวมแล้วอย่างไม่เป็นทางการนะคะ ปีนี้ได้ยอดกฐินถึง สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสาม บาทค่ะ
วันนี้นะคะก็มีบริษัทนะคะที่มาร่วมบุญกับเรานะคะ บริษัทซาโกประเทศไทยจำกัดนะคะ บริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ บริษัทสหพันธ์ส่งเสริมการเกษตรค่ะ บริษัท เอส พี จี ค่ะ บริษัท ไอ ซี พี International ค่ะ บริษัท ไอ ซี พี รัตดานะคะ แล้วก็บริษัทเจียไต่จำกัดค่ะ แล้วก็บริษัท เอ่อ บี เอ เอส เอฟ นะคะ วันนี้นะคะก็มีกัลยาณมิตรนะคะ แล้วก็มีทีมงานนะคะมาร่วมบุญกับเราในวันนี้นะคะ เพื่อที่จะทอดกฐินสามัคคีนะคะ เพื่อสร้างศาลาอเนกประสงค์ค่ะ ณ วัดปราสาททรงธรรมค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม พร้อมครับ